ด่วนนะครับไทยกัมพูชาปะทะกันอีกรอบหนึ่งใช้คำว่าอย่างเป็นทางการหลังจากเมื่อคืนที่ผ่านมามีการยิงปะทะกันตลอดนะครับแต่ว่าช่วงเช้ากัมพูชามีการเพิ่มกำลังและก็ใช้อาวุธหนักยิงเข้ามาในหลายพื้นที่ของประเทศไทยตอนนี้ เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีมีรายงานว่าทหารไทยศูนย์หนึ่งนะครับแล้วก็ได้รับบาดเจ็บสองเราใช้ เอฟ สิบหก นะครับไปหย่อนไข่ พื้นที่ที่เราไปหย่อนไข่หรือว่าไปเสิร์ฟไข่ให้แต่ช่วงเช้านะครับก็คือพื้นที่บริเวณช่องอานม้าเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้เนี่ยทางกัมพูชาได้มีการใช้อาวุธหนักมีการใช้ปืนใหญ่แล้วก็เครื่องกระสุนลูกระเบิดทำให้ ฝ่ายไทยซึ่งประจำการอยู่ที่ฐานอนุพงศ์นะครับศูนย์ไปหนึ่งได้รับบาดเจ็บสองแล้วตอนนี้ทาง เอฟ สิบหก ก็มีการไปเสิร์ฟไข่แล้วก็หย่อนไข่ให้กับทางกัมพูชาอีกหลายจุดเลยนะครับขณะเดียวกันเมื่อคืนที่ผ่านมาก็มีรายงานว่ากัมพูชาได้มีการเสริมกำลังนะครับ ยี่สิบสามนาฬิกากองกำลังกัมพูชาได้มีการเตรียมความพร้อมขั้นสูงสุดนะครับเป้าหมายของเขาต้องการจะยิงนะครับเข้ามาในเมืองชั้นในของจังหวัดชายแดนไทยนะครับเที่ยงคืนที่ผ่านมานะครับในพื้นที่ช่องบกนะครับตรวจพบเครื่องยิงจรวดหลายตัวของกัมพูชา อาร์ เอ็ม เจ็ดสิบ นะครับเข้าสู่อำเภอจอมกระสันในจังหวัดพระวิหารแล้วมีกำลังพลเรือนของเขาก็คือชาวบ้านของเขาอพยพไปเตรียมพร้อมแล้วนะครับตีหนึ่งในพื้นที่ช่องจอมช่องเสม็ดตรวจพบการเคลื่อนย้ายของจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด และก็ไทป์ เก้าสิบ บี สามนาฬิกายี่สิบห้านาทีนะครับกองกำลังกัมพูชา